สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรายังอยู่ในบทที่ 4 นะคะ เรื่องกราฟของฟังก์ชันกำลังสองเนาะ เรื่องย่อยในวันนี้จะเป็นลักษณะของกราฟพาราโบลาในรูปแบบสมการที่ 2 นะคะ เรามาดูกันนะคะ ตอนนี้เรายังอยู่ในสมการ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก k นะคะ เรามาต่อแบบฝึกหัดกันเลยค่ะกำหนดให้ y เท่ากับลบ 3x กำลังสองลบ2ให้นักเรียนเขียนกราฟนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนขานักเรียนสังเกตก่อนว่าค่า a ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับลบ3เพราะฉะนั้น a ของเรามีค่าน้อยกว่า 0 ถ้าน้อยกว่า 0 กราฟของเราจะมีลักษณะเป็นพาราโบลาคว่ำนะคะ เรากำหนดตัวเลขค่า x ขึ้นมาค่ะ เพื่อแทนค่าหาจุดเพื่อที่จะเขียนกราฟนะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นสมการที่ไม่มีเศษส่วนครูแนะนำว่าพยายามให้เป็นจำนวนเต็มลบเต็มศูนย์แล้วก็เต็มบวกนะคะ อย่างที่ครูเคยย้ำเตือนนักเรียนเนาะ ถ้าเป็นรูปแบบอื่นๆ นักเรียนจะเขียนกราฟเนี่ยนักเรียนต้องเขียนอย่างน้อย 5 จุดด้วยกัน แต่เผอิญว่าในรูปแบบแรกของเรา y เท่ากับ ax กำลังสองโดยที่ a ของเราเนี่ยต้องไม่เท่ากับ 0 กับ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก k โดยที่ค่า a ของเราไม่เท่ากับ 0 แค่ 3 จุดก็เพียงพอแล้ว แต่ 3 จุดที่เรากำหนดมาขอให้เป็นเต็มลบเต็มศูนย์เต็มบวกนะคะ เพราะฉะนั้นเลขที่เราจะกำหนดขึ้นมาให้เป็นค่า x เนี่ยครูขอเป็นลบ1 0 แล้วก็ 1 นะคะ เราจะได้ไม่ต้องคิดเลขเยอะนะคะอ่ะนักเรียนค่ะตรงไหนเป็น x นะคะ เราแทนด้วยลบ1ค่ะลบ1กำลังสองได้1 1คูณกับลบ3ได้ลบ3นะคะลบ3ลบ2เป็นลบ5ตรงไหนเป็น x นะคะ เราแทนด้วย0 0คูณอะไรได้0นะคะ0ลบ2ได้ลบ2ค่ะ ต่อมาค่ะ ตรงไหนเป็น x แทนด้วย1ค่ะ1ยกกำลัง2ได้1 1คูณลบ3ได้ลบ3ลบ3ลบ2ได้เป็นลบ5อ่ะนักเรียนค่ะ เรามาเขียนกราฟกันค่ะ ถ้า x เป็นลบ1เราได้ y เป็นลบ5 x เป็น0 y เป็นลบ2 x เป็น1 y เป็นลบ5นักเรียนเขียนกราฟค่ะ เวลาเขียนกราฟ กราฟของเราต้องไม่แหลมนะคะ ต้องเป็นโค้งเนาะ แล้วก็หัวกราฟของเราต้องมีหัวลูกศรด้วยนะคะ อย่าปล่อยเป็นเส้นอย่างเดียวเนาะ มีหัวลูกศรด้วยนะคะ กราฟของเราเป็นกราฟคว่ำอย่าลืมเขียนสมการกำกับด้วยนะคะ y เท่ากับลบ 3x กำลังสองลบ2เขียนจุดกำกับนะคะลบ1ลบ5 1 5 แล้วก็0 ลบ2ถ้านักเรียนสังเกตกราฟของเราเป็นกราฟคว่ำเพราะฉะนั้นเราจะมีจุดสูงสุด จุดสูงสุดของกราฟคือจุด 0k หรือ0ลบ2นั่นเอง เพราะฉะนั้นเพราะว่าค่า k ของเราคือลบ2นะคะ มีจุดสูงสุดก็ต้องมีค่าสูงสุด ค่าสูงสุดก็คือค่า k นั่นเองก็คือลบ2แกนสมมาตรค่ะ แกนสมมาตรก็คือแกนที่ทำให้กราฟของเราแบ่งออกเป็น2ส่วนเท่าๆกัน แกนสมมาตรก็ยังคงเป็นแกน y อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแกน y สมการแกนสมมาตร สมการแกนสมมาตรคือ x เท่ากับ 0 เพราะว่าแกน y ตัดที่ x เท่ากับ 0 นะคะอ่ะต่อมาค่ะ ข้อ 4 ข้อ 4 มีอยู่ 3 สมการเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องวาดถึง3เราต้องวาดกราฟ 3 เส้นนะคะ เรามาเริ่มกันก่อนเลย นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า ทุกสมการค่า a ของเรามีค่าน้อยกว่า 0 เพราะฉะนั้นกราฟที่เราได้จะเป็นกราฟคว่ำทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครูขอเริ่มต้นที่สมการแรกก่อนนะคะ ครูขอกำหนด y สมการนี้นะ y เท่ากับลบ1ส่วน3 x กำลัง2บวก2นะคะถ้าเป็นเศษส่วนแบบนี้ครูขอกำหนดค่า x เป็นลบ3 0 และก็3นักเรียนพยายามกำหนดตัวเลขที่เราไปแทนแล้วสามารถตัดทอนได้นะคะ ไม่ให้ติดเป็นเศษส่วนเนาะ เวลานักเรียนเขียนกราฟก็จะได้เขียนได้ง่ายขึ้นนะคะ ตรงไหนเป็น x นักเรียนแทนด้วยลบ3ค่ะ ลบ3ทั้งหมดยกกำลัง2เป็น9 9คูณกับลบ1ส่วน3 3ตัด9ก็จะเหลือลบ3นะคะ ลบ3นักเรียนเราได้ลบ3แล้วเอาไปบวก2ก็จะเป็นลบ1นะคะ ทันไหมเอ่ย ลบ1ส่วน3ตรงไหนเป็น x แทนด้วยลบ3กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง2บวก2ในส่วนของตรงนี้เราได้เป็นลบ3นะคะ ลบ3บวก2ก็เป็นลบ1นั่นเอง ตรงไหนเป็น x แทนด้วย0ค่ะ เพราะฉะนั้นข้างหน้าเป็น0เราจะได้ y เป็น2เช่นเดียวกันค่ะ แทน x ด้วย3 3ยกกำลัง2เป็น9 9คูณกับลบ1ส่วน3ได้ลบ3ลบ3บวก2ก็จะเป็นลบ1นักเรียนค่ะครูขอหาจุดก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราเขียนกราฟทีเดียวนะคะ ต่อไปค่ะ x กับสมการ y เท่ากับลบเศษ1ส่วน3 x กำลัง2ครูขอกำหนดให้เป็นเหมือนเดิมค่ะลบ3 0แล้วก็3นะคะ ตรงไหนเป็น x นะคะ แทนด้วยลบ3ลบ3ทั้งหมดยกกำลัง2เป็น9 9คูณกับลบ1ส่วน3ก็เป็นลบเท่าไหร่คะ ลบ3นั่นเอง 0เข้าไปแทนที่ x ค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น0ยกกำลัง2เป็น0 0คูณอะไรได้0เนาะ ตรงนี้ก็ได้เป็นลบ3เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาค่ะอีกหนึ่งสมการ y เท่ากับลบเศษ1ส่วน3 x กำลัง2ลบ2ค่ะ ครูขอแทนด้วยลบ3เหมือนเดิมนะคะ ลบ3 0 แล้วก็3ค่ะ เด็กๆ ต่างจากสมการแรกตรงนี้ติดลบตรงนี้เป็นบวกนะคะอ่ะตรงไหนเป็น x แทนด้วยลบ3ทั้งหมดยกกำลัง2เป็น9 9คูณกับลบ1ส่วน3ตัดทอนก็ได้เป็นลบ3ลบ2ได้เป็นลบ5นะคะ ตรงไหนเป็น x แทนด้วย0ค่ะ เพราะฉะนั้นได้เป็นลบ2ตรงไหนเป็น x แทนด้วย3ก็จะได้เป็นลบ5นั่นเองนะคะอ่ะนักเรียนคะเรามาเขียนกราฟกันค่ะ สมการแรกนะคะ ถ้า x เป็นลบ3ได้ y เป็นลบ1 x เป็น0 y เป็น2นะคะ x เป็น3 y เป็นลบ1ค่ะ นักเรียนเขียนกราฟนะคะ กราฟของเราต้องไม่แหลมนะคะ ท่องไว้เลยกราฟของเราต้องไม่แหลม ห้ามแหลมเด็ดขาดนะคะ แล้วก็มีหัวลูกศรด้วยนะคะ นักเรียนเขียนสมการกำกับไว้ด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ y เท่ากับลบเศษ1ส่วน3 x กำลัง2บวก2นะคะ นักเรียนจุดที่ 0k ก็จะเป็นตัวบ่งบอกจุดสูงสุดหรือจุดต่ำสุดของกราฟนะคะ ต่อมาค่ะ สมการที่2คือเส้นสีส้มของเรานั่นเอง ถ้า x เป็นลบ3ได้ y เป็นลบ3 x เป็น0 y เป็น0นะคะ x เป็น3 y เป็นลบ3นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมคะ ตรงนี้ค่า k ของเราเป็นบวก2ตรงนี้ค่า k ไม่มีเป็น0นั่นเอง เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะ จุดสูงสุดของกราฟ ค่า k ก็จะเป็นตัวบ่งบอกด้วยว่ากราฟเนี่ยเลื่อนขนานจากสมการเดิมของเราคือสมการ y เท่ากับ ax กำลัง2ขึ้นไปเหนือแกน y หรือใต้แกน x นะคะ เป็นระยะทาง k หน่วยเนาะ ถ้า k เป็นบวกแสดงว่าอยู่เหนือแกน x ไป k หน่วย แต่ถ้า k เป็นลบ2อ่ะมาดูกันนะคะ ตรงนี้ถ้า x เป็นลบ3ได้ y เป็นลบ5นะคะ ถ้า x เป็น 0 y ได้ลบ2 x เป็น 3 y ได้ลบ5นะคะ นักเรียนคะสังเกตเห็นอะไรไหมค่า k ของเราอย่างที่ครูบอกไว้ค่า k ของเราจะเป็นตัวบ่งบอกว่ากราฟของเราเนี่ยจะเลื่อนขนานขึ้นไปเหนือแกน x หรือใต้แกน x เป็นระยะทาง k หน่วยนั่นเองนะคะอันนี้เนาะค่า k เป็นตัวบ่งบอกตรงนี้ได้อีกนอกจากบอกว่าจุดสูงสุดจุดต่ำสุดของกราฟเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะก็จะเป็นตัวบ่งบอกด้วยว่ากราฟเนี่ยเลื่อนขนานจากสมการเดิมของเราคือ y เท่ากับ ax กำลังสองหรือในรูปแบบที่1เนี่ยขึ้นไปเหนือแกน x หรือว่าใต้แกน x นะอ่ะนักเรียนคะนักเรียนลงมาดูนะกราฟทั้งหมดนี้ เป็นกราฟคว่ำทั้งหมดเพราะว่าค่า a ของเราน้อยกว่า0เป็นกราฟคว่ำทั้งหมดจุดสูงสุดจุดต่ำสุดนักเรียนดูได้จากที่จุด 0k แกนสมมาตรของเรายังคงเป็นแกน y เหมือนเดิมนะคะแกนสมมาตรยังเป็นแกน y อยู่เนาะเพราะว่าแกน y เนี่ยเราจะแบ่งกราฟของเราออกเป็น2ส่วนที่เท่าๆกันเพราะฉะนั้นสมการแกนสมมาตรของเราก็มีค่าเท่ากับ x เท่ากับ0นะคะสมการแกนสมมาตรนะคะก็คือสรุปอย่างที่นักเรียนเคยสรุปมาเลยนะคะ อ่ะนักเรียนค่ะไปตะลุยที่แบบฝึกของเรากันค่ะโจทย์บอกว่าให้พิจารณาว่าพาราโบลา C1 C2 C3 และ C4 ของเราเนี่ยเป็นกราฟของสมการใดนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนค่ะนักเรียนสังเกตได้จากค่า a ก่อน a ของเรามีทั้ง เป็นบวกและเป็นลบก็คือน้อยกว่า0กับมากกว่า0ถ้า a ของเราน้อยกว่า0เนี่ยกราฟของเราคว่ำแน่ๆเพราะฉะนั้นข้อ3กับข้อ4เนี่ยกราฟคว่ำนะคะเพราะฉะนั้นกราฟคว่ำนักเรียนก็ไปดูค่ะมีแค่ C3 กับ C4 เราจะรู้ได้ยังไงว่าตรงไหนเป็น C3 ตรงไหนเป็น C4 หรือ C3 ของสมการไหน C4 ของสมการไหนให้นักเรียนดูที่ค่าสมบูรณ์ของ A ถ้าค่าสมบูรณ์ของ A มากกราฟก็จะแคบแต่ถ้าค่าสมบูรณ์ของ A น้อยกราฟก็จะบานมากเพราะฉะนั้น ข้อ2ค่ะ A ของเรามีค่าเท่ากับลบ1ค่าสมบูรณ์ของลบ1คือ1ค่าสมบูรณ์ของลบเศษ1ส่วน4ก็ได้เท่ากับ0 จุดเท่าไหร่คะ25เพราะฉะนั้นถ้าค่าสมบูรณ์ยิ่งน้อยกราฟยิ่งบานมากเพราะฉะนั้นข้อ3เนี่ยคือ C4 กราฟของเราก็จะบานมากนั่นเอง ต่อมาค่ะ ที่เหลือก็จะเป็น C3 เนาะอ่ะ C4 คือ y เท่ากับลบเศษ1ส่วน4 x กำลัง2บวก2 c 3ของเราคือ y เท่ากับลบ x กำลัง2บวก2นักเรียนแต่ถ้าสมมุติว่าจุดสูงสุดเขาไม่ได้อยู่ที่จุดเดียวกันนักเรียนอาจจะดูที่จุดสูงสุดหรือจุดยอดก็ได้เนาะถ้าเขาไม่ได้อยู่จุดเดียวกันก็คือจุด 0k นั่นเองแต่เผอิญว่า2ข้อนี้เรามีจุดยอดหรือจุดสูงสุดของกราฟเนี่ยคือจุดเดียวกันนะคะคือ0 2นั่นเองต่อมาค่ะที่เหลือก็จะเป็น พาราโบลาหงายเพราะว่าค่า a ของเรามีค่ามากกว่า0ถ้าค่า a ยิ่งน้อยกราฟยิ่งบานมากเพราะฉะนั้นข้อ4สมการนี้กราฟจะบานมากเพราะฉะนั้นตรงนี้คือ c 2นั่นเอง y เท่ากับเศษ1ส่วน3 x กำลัง2ลบ5ที่เหลือก็จะเป็น c 1คือของสมการ y เท่ากับ 3x กำลัง2ลบ5นะคะ ต่อมาค่ะข้อ3จงพิจารณาว่าแต่ละสมการต่อไปนี้แล้วตอบคำถามในข้อ1ถึงข้อ5โดยไม่ต้องเขียนกราฟนักเรียนค่ะนักเรียนต้องดูจากสมการและตอบได้เลยว่ากราฟนี้จากสมการ เป็นพาราโบลาหงายหรือพาราโบลาคว่ำดูที่ค่า a เพราะฉะนั้นข้อ1ค่า a ของเรามีค่าเป็น2 2ของเรามีค่ามากกว่า0 a มากกว่า0เพราะฉะนั้นกราฟของเราเป็น กราฟพาราโบลา หงาย กราฟเป็นพาราโบลาหงายนะคะถ้าพาราโบลาหงายเราจะมีจุด ต่ำสุดค่ะ พาราโบลาหงายนะหงายเนาะเราจะมีจุดต่ำสุดนะคะเราจะมีจุดต่ำสุดเนาะจุดต่ำสุดอยู่ตรงไหนก็คืออยู่ที่ 0k นั่นเองค่า k ของเราคือเท่าไหร่คะ คือ5เพราะฉะนั้นจุดต่ำสุดของกราฟพาราโบลานี้คือ 0 5ถ้ามีจุดต่ำสุดก็ต้องมีค่าต่ำสุด ค่าต่ำสุดคือค่า k ค่าต่ำสุดของ y ค่าต่ำสุดของ y ก็คือค่า k นั่นก็คือ5นั่นเอง เส้นตรงใดเป็นแกนสมมาตรเพราะฉะนั้นนักเรียนตอบได้เลยว่าคือแกน y หรือ สมการ x เท่ากับ0นักเรียนเขาบอกว่าข้อ5กราฟตัดแกน x และแกน y ที่จุดใดนักเรียนสังเกตก่อนถ้าเราวาดกราฟเนี่ย ตรงนี้คือแกน x ใช่ไหมตรงนี้คือแกน y นะคะพาราโบลาของเราเป็นพาราโบลาหงายเพราะฉะนั้นจุด ต่ำสุดของเราคือ0 5ค่า y เป็น5เพราะฉะนั้น ถ้าตรงนี้คือ5ตรงนี้คือจุด0 5พาราโบลาเราไม่ตัดแกน x ของเราไม่ตัดแกน x นะแต่เราตัดแกน y ตัดแกน y ที่จุดไหนก็คือจุด0 5นั่นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้นักเรียนตอบเลยว่า กราฟ ไม่ตัดแกน x แต่ ตัดแกน y ค่ะลูก แต่ตัดแกน y ที่จุด 0 5 ก็คือ 0k นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อ 2 สมการที่ 2 y เท่ากับลบ9ส่วน4 x กำลัง2บวก1 a ของเรา ค่า a ของเราตรงนี้ค่ะลูก a ของเรามีค่าน้อยกว่า 0 เพราะฉะนั้นกราฟของเราเป็น กราฟพาราโบลา คว่ำ ถ้า a น้อยกว่า 0 ของเราเป็นกราฟพาราโบลาคว่ำ ถ้าเป็นกราฟพาราโบลาคว่ำนะคะ นักเรียน นึกถึงกราฟเนาะกราฟพาราโบลาคว่ำเรามีจุดสูงสุดนะคะ เรามีจุดสูงสุด คือจุด 0k ค่า k ของเราคือ 1 นะ เพราะฉะนั้นก็คือ 0 1 นั่นเอง ถ้ามีจุดสูงสุดแสดงว่ามีค่า สูงสุด ค่าสูงสุดคือค่า k ก็คือ 1 นั่นเอง เส้นตรงใดเป็นแกนสมมาตรนักเรียนตรงนี้เรายังตอบคือแกน y หรือ สมการ x เท่ากับ 0 หรือเส้นตรง x เท่ากับ 0 นั่นเองนะคะ อ่ะนักเรียนข้อนี้กราฟตัดแกน x ไหมนักเรียนดูนะ จุดสูงสุดของเราคือจุด 01 กราฟของเราเป็นพาราโบลาคว่ำใช่ไหม กราฟของเราเป็นพาราโบลาคว่ำเพราะฉะนั้นจุด 01 ของเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม 01 เพราะฉะนั้นเขาตัดแกน x แน่ๆ แต่ตัดแกน x ที่จุดไหน เราต้องไปคำนวณหา เราต้องไปคำนวณหานะคะ ถ้าเราจะหาจุดตัดแกน x เราให้ y เป็น 0 หาจุดตัดแกน x ให้ y เป็น 0 นะคะ เด็กๆ ตรงนี้เนาะ หา จุดตัด แกน x ให้ y เป็น 0 เพราะฉะนั้นจากสมการนี้เราให้ y เป็น 0 เราก็จะได้เป็นลบ9ส่วน4 x กำลัง2บวก1ครูย้ายเศษ9ส่วน4จากลบไปเป็นบวก ย้ายเศษ9ส่วน4เขา4หารอยู่ถูกไหมครูย้ายขึ้นไปคูณนะ ก็จะเป็น 1 คูณกับ4ส่วน9นักเรียน x ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ square root เศษ4ส่วน9 x มีค่าเท่ากับบวกลบเศษ2ส่วน3หมายความว่าค่า x ของเราเนี่ยมีอยู่2ค่าคือ x เป็น2ส่วน3ถ้า y เป็น0ได้ x เป็นเศษ2ส่วน3แต่ถ้า y เป็น0เราจะได้ค่า x อีก1ค่าคือลบเศษ2ส่วน3เพราะฉะนั้นกราฟของเราตัดแกน x นะคะ ตัดแกน x ที่จุด2ส่วน3 0 และเท่าไหร่คะลบเศษ2ส่วน3 0 นั่นเอง ตัดแกน y นักเรียนอย่าลืมนะ ตัดแกน y ที่จุดเท่าไหร่คะ0 1 นะคะ นักเรียนอย่าลืมนะ ดูดีๆนะว่ากราฟไหนตัดแกน x แบบไหนตัดแกน x หรือไม่ตัดแกน x นะคะ แต่ตัดแกน y เนี่ย ถ้าเป็น2สมการนี้ 2สมการพาราโบลาของเราตัดแกน y แน่ๆนะคะ ไปค่ะ สมการที่3 สมการที่3นักเรียนค่า a ของเราค่ะลูก a ของเราน้อยกว่า0 a น้อยกว่า0เพราะฉะนั้นกราฟของเราเป็นกราฟพาราโบลาคว่ำกราฟของเราเป็นกราฟพาราโบลาคว่ำนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นพาราโบลาคว่ำก็จะมีจุดสูงสุด จุดสูงสุดคือจุด 0k k ของเราคือลบ1ส่วน3ค่าสูงสุดค่ะ ค่าสูงสุดคือค่า k คือลบ1ส่วน3นั่นเอง ต่อมาค่ะ เส้นตรงใดเป็นแกนสมมาตรก็คือแกน y หรือ x ของเราเท่ากับ0นักเรียนข้อนี้เขาตัดแกน x ไหมคะ เป็นพาราโบลาคว่ำลบนะคะ0ลบ1ส่วน3นะคะ ตรงนี้นะคะเป็นพาราโบลาคว่ำนะคะเพราะฉะนั้นเขาไม่ตัดแกน x นะคะ ไม่ตัดแกน x แต่ตัดแกน y ที่จุด 0ลบเศษ1ส่วน3ค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อ 4 สมการที่ 4 y เท่ากับลบ x กำลัง2บวก5นักเรียนถ้าไม่มีตัวเลขเขียนแบบนี้ ค่า a ของเรามีค่าเป็นลบ1นะ a มีค่าน้อยกว่า0เพราะฉะนั้นกราฟของเราเป็นกราฟพาราโบลาคว่ำเช่นเดียวกัน ถ้าพาราโบลาคว่ำเราก็จะมีจุดสูงสุดนะคะ จุดสูงสุดคือ 0 5 เป็นพาราโบลาคว่ำมีจุดสูงสุดคือ 0 5 เพราะฉะนั้นค่าสูงสุดคือ 5 เส้นตรงใดเป็นแกนสมมาตรก็จะเป็นแกน y เหมือนเดิม หรือ x เท่ากับ 0นักเรียนเราวาดรูปของเขาบอกว่าเป็นพาราโบลาคว่ำมีจุดสูงสุด จุดสูงสุดคือ 0 5 0 5 เพราะฉะนั้นพาราโบลาคว่ำของเราตัดแกน x เนาะ ตรงนี้ตัดแกน x นะคะ แต่ตัดแกน x ที่จุดไหนเราไปคำนวณกันค่ะ หาจุดตัดแกนนะคะ หาจุดตัดแกน x หาจุดตัดแกน x ให้ y เป็น 0 เพราะฉะนั้น 0 เท่ากับลบ x กำลัง2บวก 5 ครูย้าย x จากติดลบไปเป็นบวก ก็จะเป็น x กำลัง2เท่ากับ 5 x เดียวเท่ากับ square root 5 x ของเราก็มีค่าเท่ากับบวกลบ square root 5 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราให้ y เป็น 0 เราจะได้ค่า x อยู่ 2 ค่าเนาะ เพราะฉะนั้นตัดแกน x ที่จุดลบ square root 5 0 และ square root 5 0 ตัดแกน y ที่จุด 0 5 นั่นเองนะคะ นักเรียนตรงนี้นักเรียนต้องสิ่งที่ควรระวังคือดูว่ากราฟตัดแกน x ด้วยหรือไม่นะคะ ถ้าตัดแกน x เวลานักเรียนหาจุดตัดนักเรียนให้ค่า y เป็น0เนาะ พอได้ค่า y เป็น0นักเรียนได้ค่า x มาเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เราจะได้มา 2 ค่านะคะ ตรงนี้พูดถึงในรูปแบบสมการพาราโบลาแค่ 2 รูปแบบ คือ y เท่ากับ ax กำลัง2และ y เท่ากับ ax กำลัง2บวก k นะคะ แกนสมมาตรของเราจะเป็นแกน y ทั้งรูปแบบ 2 สมการเลย สมการแกนสมมาตรของเราก็คือ x เท่ากับ0นะคะ ค่า k ของเราเป็นตัวบ่งบอกว่ากราฟของเราเลื่อนขนานจากสมการที่ 1 คือ y เท่ากับ ax กำลัง2เนี่ยขึ้นไปเหนือแกน x หรืออยู่ใต้แกน x เป็นระยะทาง k หน่วย ถ้า k ของเราเป็นบวกอยู่เหนือแกน x เป็นระยะทาง k หน่วย แต่ถ้าค่า k ของเราติดลบก็จะอยู่ใต้แกน x เป็นระยะทางค่าสมบูรณ์ของ k หน่วย ทำไมถึงเป็นค่าสมบูรณ์ เพราะถ้าค่า k ติดลบระยะทางของเราต้องเป็นบวก จึงต้องใส่ค่าสมบูรณ์ และค่า k ยังเป็นตัวบ่งบอกจุดสูงสุดจุดต่ำสุดของกราฟด้วยว่าจุดสูงสุดอยู่ที่จุดไหนก็คือจุด 0k นั่นเอง แล้วก็ถ้าเป็นสมการที่ 1 ของเรา y เท่ากับ ax กำลัง2เนี่ยจุดสูงสุดหรือจุดต่ำสุดของกราฟของเราก็จะอยู่ที่จุด 0 0 นะคะ อันนี้นักเรียนต้องไปทบทวนดีๆนะคะ เป็นกำลังใจให้นักเรียนทุกคนค่ะ ครูหวังว่าในบทนี้จะไม่ยากเกินความสามารถนักเรียนนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ